ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาประเด็นที่ถูกจับตามองในภูมิภาคเอเชียใต้และตะวันออกกลาง คือความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่แนบแน่นขึ้นระหว่างซาอุดีอาระเบียและปากีสถาน การลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้านกลาโหม หรือที่หลายสื่อเรียกว่า สนธิสัญญากลาโหม ได้ก่อให้เกิดคำถามสำคัญว่านี่คือก้าวที่สามารถเปลี่ยนสมการทางภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการเสริมสร้างความร่วมมือที่มีอยู่แล้วให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ทั้งซาอุดีอาระเบียและปากีสถานต่างมีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้พวกเขาต้องการข้อตกลงเช่นนี้ สำหรับซาอุดีอาระเบียที่มีบทบาทเป็นผู้นำในโลกอาหรับและมีความมั่งคั่งด้านพลังงาน ความมั่นคงทางทหารยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะตะวันออกกลางยังเต็มไปด้วยความตึงเครียด ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านความไม่สงบในเยเมนหรือการขยายบทบาทของมหาอำนาจจากภายนอกภูมิภาค การมีพันธมิตรทางทหารที่น่าเชื่อถือจึงเป็นเกราะกำบังที่ซาอุดีอาระเบียต้องการ ในอีกด้านหนึ่งปากีสถานเองก็ต้องการพันธมิตรที่แข็งแกร่งเพื่อคานอำนาจในภูมิภาคเอเชียใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับอินเดีย การมีซาอุดีอาระเบียเป็นพันธมิตรที่พร้อมสนับสนุนด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง ไม่เพียงเสริมความมั่นใจภายในประเทศ แต่ยังช่วยเพิ่มน้ำหนักต่อการเจรจาในเวทีระหว่างประเทศอีกด้วย ข้อตกลงกลาโหมนี้ไม่ได้จำกัดเพียงการแลกเปลี่ยนทางทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการฝึกซ้อมร่วมการแลกเปลี่ยนข่าวกรองการพัฒนายุทโธปกรณ์และแม้กระทั่งการลงทุนด้านอุตสาหกรรมกลาโหม สิ่งเหล่านี้จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่แนบแน่นยิ่งขึ้น และอาจช่วยให้ปากีสถานพัฒนาศักยภาพการผลิตอาวุธได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันซาอุดีอาระเบียก็ได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงประสบการณ์ทางทหารที่กว้างขวางของกองทัพปากีสถาน ซึ่งมีชื่อเสียงด้านการฝึกและการเข้าร่วมภารกิจระหว่างประเทศ คำถามที่หลายฝ่ายตั้งคือข้อตกลงนี้จะเปลี่ยนเกมในระดับภูมิภาคจริงหรือไม่ หากมองจากโครงสร้างอำนาจปัจจุบัน ตะวันออกกลางยังคงถูกกำหนดโดยความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดีอาระเบีย และอิหร่านในขณะที่เอเชียใต้ยังคงถูกกำหนดโดยสมการอินเดียปากีสถาน การมีข้อตกลงนี้อาจทำให้ซาอุดีอาระเบียและปากีสถานมีน้ำหนักมากขึ้นในการประสานผลประโยชน์ แต่ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่ามันจะเปลี่ยนสมดุลเชิงโครงสร้างได้จริงหรือไม่ สำหรับอินเดียข้อตกลงนี้อาจถูกมองว่าเป็นความท้าทายต่ออิทธิพลของตนเองในภูมิภาคเอเชียใต้ เพราะแม้ว่าอินเดียจะมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งกับซาอุดีอาระเบีย โดยเฉพาะด้านพลังงาน แต่การที่ซาอุดีอาระเบียเลือกลงนามข้อตกลงทางทหารกับปากีสถานย่อมทำให้อินเดียจับตาอย่างระมัดระวัง ในทางกลับกันซาอุดีอาระเบียอาจต้องใช้ทักษะทางการทูตเพื่อรักษาสมดุลไม่ให้เกิดความตึงเครียดเกินไป ขณะที่อิหร่านก็คงไม่มองข้อตกลงนี้ด้วยความสบายใจ เพราะการที่ซาอุดิอาระเบียกระชับความร่วมมือกับพันธมิตรที่มีขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์อย่างปากีสถาน ย่อมทำให้อิหร่านวิตกเกี่ยวกับการถ่วงดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค แม้ซาอุดิอาระเบียจะยังไม่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แต่การมีปากีสถานอยู่เคียงข้างก็เพียงพอที่จะส่งสัญญาณไปยังเตหะรานแล้วว่าอำนาจของซาอุดิอาระเบียไม่ได้จำกัดอยู่เพียงความมั่งคั่งด้านพลังงานเท่านั้น อีกประเด็นที่น่าสนใจคือบทบาทของมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา จีนเองมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดกับทั้งปากีสถานและซาอุดิอาระเบีย การเกิดข้อตกลงนี้อาจสอดคล้องกับผลประโยชน์ของจีนที่ต้องการเห็นพันธมิตรของตนมีเสถียรภาพและสามารถคานอำนาจตะวันตกได้ ส่วนสหรัฐอเมริกาอาจมองข้อตกลงนี้ด้วยสายตาที่ซับซ้อน เพราะในขณะที่สหรัฐอเมริกายังเป็นพันธมิตรหลักของซาอุดิอาระเบีย แต่การที่ซาอุดิอาระเบียขยายความร่วมมือไปยังประเทศอื่นๆ อาจบั่นทอนอิทธิพลดั้งเดิมของวอชิงตันในภูมิภาค ท้ายที่สุดแล้วคำถามว่า นี่คือเกมเชนเจอร์จริงหรือไม่ คงขึ้นอยู่กับการพัฒนาต่อเนื่องของข้อตกลงนี้ หากมันเพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและการฝึกซ้อมร่วม ก็อาจไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักต่อสมดุลอำนาจ แต่หากนำไปสู่การสร้างพันธมิตรเชิงลึก การลงทุนทางทหารขนาดใหญ่และการประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคจริงๆ มันอาจกลายเป็นก้าวสำคัญที่เปลี่ยนกติกาได้ สำหรับตอนนี้สิ่งที่แน่ชัดคือข้อตกลงระหว่างซาอุดิอาระเบียและปากีสถานได้เพิ่มความไม่แน่นอนในภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ และทำให้หลายฝ่ายต้องจับตามองไม่ว่าจะเป็นอินเดียอิหร่านจีนหรือสหรัฐอเมริกาซึ่งทั้งหมดสะท้อนว่าข้อตกลงนี้แม้ยังไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกมในทันที แต่ก็เป็นปัจจัยใหม่ที่มีศักยภาพในการกำหนดทิศทางของภูมิภาคในอนาคตอย่างไม่อาจมองข้ามได้เลย